สวัสดีครับ ขณะนี้ผมอยู่บนถนนกลางเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 16 ซึ่งเป็นวัน นำโชควันหวยออกนะฮะ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยให้ พี่น้องชาวไทยนะฮะมีโชคมีลาภ สวัสดีวันปีใหม่ไทย ครับ ก็ผมจะเก็บบรรยากาศ ตัวเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะฮะมองไปทางซ้ายทางขวาเราก็จะเห็นดอก ต้นราชพฤกษ์นะฮะเป็นดอกไม้ประจำ ชาติของประเทศไทย เหลืองอร่ามสวยงามมากครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะฮะ แสดงถึงความสว่างไสวของบ้านเมืองที่ อยู่ในคุณธรรม ครับเป็นเมืองพุทธ นับถือศาสนาพุทธ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจ ในความรุ่งเรืองของบ้านเมืองเรานะครับ นี่ฮะผมติดไฟแดง ก็วันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงเทศกาล เทศกาลปีใหม่ไทยอยู่ ก็อยากจะเก็บบรรยากาศเหล่านี้ เป็นของฝันของฝากนะครับ ก็บางท่านก็เดินทางกลับสู่ สถานที่ทำงานนะฮะ ก็คงเหลืออีกประมาณ2วันหรือ3วันก็คงจะเริ่มงานกันได้ บางบริษัทก็ปิดไปถึงวันที่18ครับก็เลย ปีนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดที่หลายวันหน่อย นี่ฮะ ชีวิตก็ต้องเดินหน้าต่อไปทุกอาชีพก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ ครับผม ปีนี้ไม่ค่อยคึกครื้นเท่าที่ควรนะครับ ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงาหน่อย หลังจากวันที่13 14แล้วมา ก็ค่อนข้างที่จะ <laughs> ไม่ หวือหวาเท่าที่ควร ก็ไม่ทราบว่าเศรษฐกิจหรือว่า กระเป๋าในเงินในกระเป๋าเงินในกระเป๋าท่านร่อยหรอลงไปมันก็เลยทำให้ ไม่ คึกครื้นเท่าที่ควร แต่ก็ขอให้ฉลองกันพอดีนะครับอย่าเลยลิมิตที่ สติสัมปชัญญะจะควบคุมไม่ได้ เพราะเราต้องมีสติในการดำเนินชีวิต ครับตอนนี้ก็ ถ้าออกจากจุดนี้ก็จะเดินทางเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะ ดอกคูณเสียงแคนนะฮะ เหลืองอร่ามสวยงามมากเลย เสียดายนะครับ ปกติเราจะเห็นดอกคูณเสียงแคนคู่กับ ดอกจานนะฮะหรือต้นทองกวาว แต่ช่วงนี้ผมสังเกตดูใบของต้นจานก็จะเหี่ยวเฉา ทำให้ เราไม่เห็นดอกไม้ที่เรา ชมชอบนะครับ เนี่ยฮะกับความสวยงามของ ดอกคูณก็ยังเหลืองอร่าม ยังอีกหลายวันนะฮะกว่าจะเฉาไปตามกาลเวลาของ ครับเนี่ยก็ จะขอเก็บดอกคูณ เสียงแคนไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เขาขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม